สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกะถุงฟิโลเดนดรอนหรือว่าพลูจีบที่ได้ควบแน่นไว้ หนึ่ง เดือนกับ ยี่สิบสี่ วันแล้วนะคะ มียอดใหม่แล้วค่ะ ยังสดเหมือนเดิมอยู่ค่ะ ก็จะมีน้ำเกาะที่ใบด้วยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในถุงมา หนึ่ง เดือนกับ ยี่สิบสี่ วันนะคะ สภาพของเขาก็ยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ ที่มีน้ำเกาะที่ใบก็คือยังไม่ได้รดน้ำนะคะ จะเป็นไอน้ำที่อยู่ในถุงค่ะ กาบมะพร้าวก็ยังชื้นน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ให้เขาโดนแดดนะคะ หลังจากเอาเขาออกมาจากในถุงแล้วช่วงนี้เราก็รดน้ำให้เขาทุกวันก่อนนะคะ เพื่อว่าให้เขาได้ปรับตัวค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ